ก็จะเสียบไว้ทั้งคืนทั้งวันเลยจ้า แต่ณช่วงกลางคืนช่วง3นะคะ ไฟอันเก่ามีอยู่แค่ เป็นแบบสั้นๆนะคะ เดี๋ยวแอนจะต้องใส่ไฟเพิ่ม ถ้าใส่ไฟแล้วจะสวยมากๆ ทุกคนใส่ไฟแล้วจะสวยมากๆก่อนนะคะ ยังไม่มีกล่องของขวัญเลยจ้า ส่วนกล่องของขวัญเดี๋ยวก็ทยอยอันนี้ไฟมีนิดเดียวนะแอนซื้อมาเพิ่มนะคะ แต่ไฟที่แอนซื้อมาไม่ใช่เป็นที่เสียบปลั๊กทุกคนมันเป็นแบบถ่านนะคะ ตอนที่ซื้อมาก็คือไม่ได้จับเลยนะคะ ก็จะเสียบไว้ทั้งคืนทั้งวันเลยจ้า แต่ณช่วงกลางคืนช่วง3หลายปีที่ผ่านมานะคะ เราซื้อเราอยู่ที่บ้านสองคนตายายนะคะ ไม่มีเด็กๆ ไม่มีใครจ้า ต้นเล็กๆก็พอนะคะ ใส่ไฟเยอะๆจ้ะ เดี๋ยวอยู่ในกล่องห่อแล้วเราจะไม่ทราบว่าของชิ้นนั้นคืออะไรนะคะ ทางที่ดีก็เขียนชื่อไว้เสร็จเลยจ้า ถึงเวลาเปิดก็ เจ้าของก็จัดเสร็จกันเรียบร้อยแล้วจ้า ส่วนแอนนี่จ้าวันนี้ก็เริ่มเลยจ้าต้นคริสต์มาสเล็กๆของเรานะคะ เป็นต้นพลาสติกค่ะจากร้านนะคะ ก็จะเสียบไว้ทั้งคืนทั้งวันเลยจ้า แต่ณช่วงกลางคืนช่วง3-4ก็จะเริ่มห่อของขวัญกันจ้า ซื้ออะไรที่ คิดว่าเขาชอบอาจจะเป็นเสื้อผ้าอาจจะเป็นรองเท้าอาจจะเป็น gift card นะคะให้เราชอบนะคะเขาชอบอะไรก็เซอร์ไพรส์อันนั้น ส่วนบ้านไหนที่มีประชากรเยอะนะคะ อาจจะมีลูกสองลูกสามก็อาจจะถามกันว่าเป็นเทศกาลที่เซอร์ไพรส์ ถ้าบ้านเราไม่มีคนเยอะเราก็จะเซอร์ไพรส์กันทุกคนก็ซื้อสิ่งที่ คนที่ผู้หาแล้วแต่คนเลยจ้ะ ถ้าเป็น gift card ก็จะมีเงินอยู่ในนั้นนะคะ แล้วแต่เราจะเริ่มห่อของขวัญกันจ้า ซื้ออะไรที่ คิดว่าเขาชอบอาจจะเป็นเสื้อผ้าอาจจะเป็นรองเท้าอาจจะเป็น gift card นะคะคะไฟอันเก่ามีอยู่แค่ เป็นแบบสั้นๆนะคะ เดี๋ยวแอนจะต้องใส่ไฟเพิ่ม ถ้าใส่ไฟแล้วจะสวยมากๆ ทุกคนใส่ไฟแล้วจะสวยมากๆ คุณอยากได้อะไรเป็นของขวัญนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ เราก็จะซื้ออะไรที่มันแบบว่า ความต้องการของคนคนนั้นเนาะอยู่ในกล่องห่อแล้วเราจะไม่ทราบว่าของชิ้นนั้นคืออะไรนะคะ ทางที่ดีก็เขียนชื่อไว้เสร็จเลยจ้า ถึงเวลาเปิดก็ เจ้าของก็บอกเอาไปซื้อตามใจชอบเลยจ้า ใครอยากได้อะไรก็เอาไปซื้อเอาเลยนะคะ เราก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ นี่ก็ผ่านช่วงโควิดไปแล้วนะ เราก็เปิดไฟก็สวยเองจ้า ทุกคนมาช่วยกันเอาต้นคริสต์มาสออกจ้า วันนี้ก็ทำงานบ้านกันนิดนึงนะคะ ตกแต่งบ้านทำความสะอาดอยู่ในกล่องห่อแล้วเราจะไม่ทราบว่าของชิ้นนั้นคืออะไรนะคะ ทางที่ดีก็เขียนชื่อไว้เสร็จเลยจ้า ถึงเวลาเปิดก็ เจ้าของก็ต้องใส่ถ่าน โอเค ก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เราก็จะไปซื้อถ่านนะวันเป็นเทศกาลที่เซอร์ไพรส์ ถ้าบ้านเราไม่มีคนเยอะเราก็จะเซอร์ไพรส์กันทุกคนก็ซื้อสิ่งที่ คนที่ผู้เปิดไฟก็สวยเองจ้าทุกคนมาช่วยกันเอาต้นคริสต์มาสออกจ้าวันนี้ก็ทำงานบ้านกันนิดนึงนะคะตกแต่งบ้านทำความสะอาดเลยนะคะเป็นลูกสาวเป็นหลานเป็นหลานชายนะคะแอนจะห่อให้เนาะมาหลังๆเป็นโควิดนะคะแอนก็เลยใส่สตางค์ในซองนะคะก็จะเริ่มห่อของขวัญกันจ้าซื้ออะไรที่ คิดว่าเขาชอบอาจจะเป็นเสื้อผ้าอาจจะเป็นรองเท้าอาจจะเป็น gift card นะคะ ก็จะเสียบไว้ทั้งคืนทั้งวันเลยจ้าแต่ณช่วงกลางคืนช่วง30เป็นเทศกาลที่เซอร์ไพรส์ ถ้าบ้านเราไม่มีคนเยอะเราก็จะเซอร์ไพรส์กันทุกคนก็ซื้อสิ่งที่ คนที่ผู้นะคะก็จะเสียบไว้ทั้งคืนทั้งวันเลยจ้าแต่ณช่วงกลางคืนช่วง30อยู่ในกล่องห่อแล้วเราจะไม่ทราบว่าของชิ้นนั้นคืออะไรนะคะทางที่ดีก็เขียนชื่อไว้เสร็จเลยจ้าถึงเวลาเปิดก็ เจ้าของก็จะใส่เงินเนาะแล้วแต่เราเลือกได้เลยค่ะก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆช่วงคริสต์มาสนะคะนี่จ้าใส่ไฟแล้วก็สวยค่ะแอนซื้อไฟมาเพิ่มด้วยนะเปิดไฟก็สวยเองจ้าทุกคนมาช่วยกันเอาต้นคริสต์มาสออกจ้าวันนี้ก็ทำงานบ้านกันนิดนึงนะคะตกแต่งบ้านทำความสะอาดเมื่อก่อน แอนจะห่อกล่องนะคะสำหรับทุกคนในบ้านหลายปีที่ผ่านมานะคะเราซื้อเราอยู่ที่บ้าน2คนตายายนะคะไม่มีเด็กๆไม่มีใครจ้าต้นเล็กๆก็พอนะคะใส่ไฟเยอะๆจ้ะเดี๋ยวก็ เห็นกล่องเป็นหลอดไฟเป็นสีสี7สีคือสวยดีนะคะชอบก็เลยหยิบมาเลยนะพอมาถึงบ้านแล้วแกะกล่องดูอ๋อมันต้องใส่แบตเตอรี่นะคะลอยมาเรื่อยๆนะคะใครไปช้อปปิ้งก็ถ้าแอนไปช้อปปิ้งก็จะได้กล่องมานะคะถ้าคุณสามีไปก็จะได้กล่องมานะคะอันนี้ไฟมีนิดเดียวนะแอนซื้อมาเพิ่มนะคะแต่ไฟที่แอนซื้อมาไม่ใช่เป็นที่เสียบปลั๊กทุกคนมันเป็นแบบถ่านนะคะตอนที่ซื้อมาก็คือไม่ได้จับเลยนะหลายปีที่ผ่านมานะคะเราซื้อเราอยู่ที่บ้าน2คนตายายนะคะไม่มีเด็กๆไม่มีใครจ้าต้นเล็กๆก็พอนะคะใส่ไฟเยอะๆจ้ะเดี๋ยวจัดเสร็จกันเรียบร้อยแล้วจ้ะส่วนแอนนี่จ้าวันนี้ก็เริ่มเลยจ้าต้นคริสต์มาสเล็กๆของเรานะคะเป็นต้นพลาสติกค่ะจากเราเอาไปซื้อตามใจชอบเลยจ้าใครอยากได้อะไรก็เอาไปซื้อเอาเลยนะคะเราก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะนี่ก็ผ่านช่วงโควิดไปแล้วนะเราก็เมื่อก่อน แอนจะห่อกล่องนะคะสำหรับทุกคนในบ้านจะใส่เงินเนาะแล้วแต่เราเลือกได้เลยค่ะก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆช่วงคริสต์มาสนะคะนี่จ้าใส่ไฟแล้วก็สวยค่ะแอนซื้อไฟมาเพิ่มด้วยรถนะคะต้นไม้ที่หน้าบ้านก็ใส่ไฟจ้าส่วนบ้านแอนหน้าบ้านไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะเราจะทำแค่ในบ้านแค่ต้นคริสต์มาสค่ะเนาะอยู่ในกล่องห่อแล้วเราจะไม่ทราบว่าของชิ้นนั้นคืออะไรนะคะทางที่ดีก็เขียนชื่อไว้เสร็จเลยจ้าถึงเวลาเปิดก็ เจ้าของก็ให้เราชอบนะคะชอบอะไรก็เซอร์ไพรส์อันนั้น ส่วนบ้านไหนที่มีประชากรเยอะนะคะ อาจจะมีลูกสองลูกสามก็อาจจะถามกันว่า แล้วจ้าใส่ไฟที่หน้าบ้านแล้วนะคะ บางคนก็ใส่ที่บนหลังคาใน ระหว่างรางลินบ้านเนาะบนหลังคา แม้แต่ที่ลานจอดก็ เห็นกล่องเป็นหลอดไฟเป็นสีสีเจ็ดสีคือสวยดีนะคะ ชอบก็เลยหยิบมาเลยนะ พอมาถึงบ้านแล้วแกะกล่องดูอ๋อมันต้องใส่แบตเตอรี่นะคะ ก็ เห็นกล่องเป็นหลอดไฟเป็นสีสีเจ็ดสีคือสวยดีนะคะ ชอบก็เลยหยิบมาเลยนะ พอมาถึงบ้านแล้วแกะกล่องดูอ๋อมันต้องใส่แบตเตอรี่นะคะ บ้านกันนิดนึงจ้าเทศกาลคริสต์มาสก็มาถึงแล้วจ้า จะเป็นเทศกาลที่เซอร์ไพรส์ ถ้าบ้านเราไม่มีคนเยอะเราก็จะเซอร์ไพรส์กันทุกคนก็ซื้อสิ่งที่ คนที่คุณอยากได้อะไรเป็นของขวัญนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ เราก็จะซื้ออะไรที่มันแบบว่า ความต้องการของคนคนนั้นเนาะเป็นเทศกาลที่เซอร์ไพรส์ ถ้าบ้านเราไม่มีคนเยอะเราก็จะเซอร์ไพรส์กันทุกคนก็ซื้อสิ่งที่ คนที่ผู้ลอยมาเรื่อยๆนะคะ ใครไปช้อปปิ้งก็ถ้าแอนไปช้อปปิ้งก็จะได้กล่องมานะคะ ถ้าคุณสามีไปก็จะได้กล่องมานะคะ ก็จะเสียบไว้ทั้งคืนทั้งวันเลยจ้าแต่ณช่วงกลางคืนช่วง30เอาไปซื้อตามใจชอบเลยจ้าใครอยากได้อะไรก็เอาไปซื้อเอาเลยนะคะ เราก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะนี่ก็ผ่านช่วงโควิดไปแล้วนะ เราก็ลดนะคะ ต้นไม้ที่หน้าบ้านก็ใส่ไฟจ้าส่วนบ้านแอนหน้าบ้านไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะ เราจะทำแค่ในบ้านแค่ต้นคริสต์มาสค่ะเนาะเป็นกล่องแล้วก็มีสตางค์ในนั้นก็อาจจะแบบกล่องละ50เหรียญกล่องละ20-30เหรียญนะคะ อาจจะ2กล่อง3กล่องนะคะ เปิดออกมาแล้วก็เปิดได้เลยจ้าประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปซื้อถ่านมาใส่นะคะ เป็นแบบไฟเป็นแบบถ่านจ้าถ่านก้อนเล็ก3ก้อนนะคะ ประมาณนั้นก่อนนะคะ ยังไม่มีกล่องของขวัญเลยจ้า ส่วนกล่องของขวัญเดี๋ยวก็ทยอยนะคะ เป็นลูกสาวเป็นหลานเป็นหลานชายนะคะ แอนจะห่อให้เนาะมาหลังๆเป็นโควิดนะคะ แอนก็เลยใส่สตางค์ในซองนะคะ ก็ปล่อยมาเรื่อยๆนะคะ ใครไปช้อปปิ้งก็ถ้าแอนไปช้อปปิ้งก็จะได้กล่องมานะคะ ถ้าคุณสามีไปก็จะได้กล่องมานะคะก็เอาไปซื้อตามใจชอบเลยจ้าใครอยากได้อะไรก็เอาไปซื้อเอาเลยนะคะ เราก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะนี่ก็ผ่านช่วงโควิดไปแล้วนะ เราก็เป็นกล่องแล้วก็มีสตางค์ในนั้นก็อาจจะแบบกล่องละ50เหรียญกล่องละ20-30เหรียญนะคะ อาจจะ2กล่อง3กล่องนะคะ เปิดออกมาแล้วก็เลยนะคะ เป็นลูกสาวเป็นหลานเป็นหลานชายนะคะ แอนจะห่อให้เนาะมาหลังๆเป็นโควิดนะคะ แอนก็เลยใส่สตางค์ในซองนะคะ ก็อยู่ในกล่องห่อแล้วเราจะไม่ทราบว่าของชิ้นนั้นคืออะไรนะคะ ทางที่ดีก็เขียนชื่อไว้เสร็จเลยจ้า ถึงเวลาเปิดก็ เจ้าของก็แล้วจ้าใส่ไฟที่หน้าบ้านแล้วนะคะ บางคนก็ใส่ที่บนหลังคาในระหว่างรางลินบ้านเนาะบนหลังคา แม้แต่ที่ลานจอดต้องใส่ถ่านโอเค ก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราก็จะไปซื้อถ่านนะ วันนี้ก็ set up ไว้ก่อนจ้าพรุ่งนี้ก็วันมะรืนก็จะได้มีกล่องมาตั้งไว้ให้ภาคภูมิใจกันนะคะ ก็เขียนชื่อไว้ให้เรียบร้อยเลยนะ ก็เห็นกล่องเป็นหลอดไฟเป็นสีสีเจ็ดสีคือสวยดีนะคะ ชอบก็เลยหยิบมาเลยนะ พอมาถึงบ้านแล้วแกะกล่องดูอ๋อมันต้องใส่แบตเตอรี่นะคะ เปิดไฟก็สวยเองจ้า ทุกคนมาช่วยกันเอาต้นคริสต์มาสออกจ้า วันนี้ก็ทำงานบ้านกันนิดนึงนะคะ ตกแต่งบ้านทำความสะอาดบ้านกันนิดนึงจ้า เทศกาลคริสต์มาสก็มาถึงแล้วจ้าจะคุณอยากได้อะไร